ม็อบยาง
มาเดี๋ยวจะเล่นแก๊สมาทางนี้เราดักนี่มาจะเล่น
มีม็อบแก๊ส
ไม่
ไหนวะไม่เห็นนะ
แก๊สนะ
ปิดตัวหลังให้ดิ
ให้มันออกข้างนอกไปดีกว่า
ให้มันออกเลย
ไม่ ให้มันตายดีกว่าวะ
อืม
ของมีพิษนี่ต้องให้มันตายเลย
แล้วมัน
ไม่มี
ปิดตัวหลังเลยเหรอ
มันอยู่ไหนวะ ไม่ปิดตัวหลัง
มันอยู่หลังแก๊สตรงนั้นแหละ
มันออกได้เหมือนกัน
อยู่เล็ดขัง
แต่ไปดูหลังมันจะเข้ามาข้างหน้า
แล้วก็กระโดดไม่ทันเดี๋ยว
อยู่ไหนไปทีเดียวเดี๋ยวเขา
อยู่หน่อยวะ เห็นไหม
อยู่ไหม
มันอยู่ไหนอ่ะ ค่อยๆนะค่อยๆ
ไม่อยู่ฝั่งนี้เลยแม่นี่ ทำไมระวังนี่ฝั่งนี้เห็นมันไม่เห็นเลยฝั่งนู้น
ย่างนั่นเดี๋ยวมันย่างมันลงเลยนะ
เฮ้ยไม่เห็นว่ะ
งูเห่าเข้าบ้าน
เฮ้ย ไหนวะ
อยู่ไหม
อยู่ฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะ
มาอันนี้มาแล้วตีมาเสีย
มันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตีแล้วตีเลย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 
ปล่อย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 
ตีนก่อนตีนก่อนตีน
เฮ้ยเรียกไปตึงเรียกไปตึง
เอาไม้ไผ่ตีละ
มันไม่สุดมันไม่สุดไปมันไม่สุด
โอ้ชิบหายหลุดมือ
หลุดมือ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 
มึงปล่อยมันออกไปนะมันจะออกไหม
ไม่มันกลัวมันเข้ามาอีก
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน
ตีตายเลย
ไม่งูเห่า
ตีตายนะ
อ๋อ หางมันติดแก๊สได้แล้ว
โอ้เอามาถึงแก้เลย
หางมันติดแก๊สโอเคโอเค
นัดมึงโอเคเลย
ไม่น่ากลัวแล้ว
โปรเด็กตึงนัดโปรเด็กตึง
เข้าตากันนัดเลย
นัดมึงเฮ้ย
อย่าเข้าทางกูคนเดียวแล้ว
มา
เฮดมันติดขาง
นัดเอ้ยถ้ามึงตีต้องตีให้ตายด้วยนัด
เล่นดีกว่าแล้วอย่าเล่นเลยเอาตี
เจอของดี
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วมันไม่เห็นนี่
หวยก็ไม่เห็น
ติดแน่นะจะได้ไปทางนู้น
เอ๋นี่มันต้องเข้าน้ำเลยเพราะ
ไม่แน่ใจอยู่ไหมอ่ะ
มันไม่ติดก็ติดมันก็
มันมีเข้าน้ำ
ไม่รู้มันไม่รู้
ติดตาย
ไหนวิ่ง
ฮะห้องน้ำ
วิ่งกันหมดเลย
โอ้โหลาโกเลย
อยู่ นี่
เห็นไหมเพื่อน
อาบน้ำมันหลังมึงระแวงนอนไหนดีทีนี้นัด
ไม่ที่
ได้เดี๋ยว
เหงื่อแตกกูก็ไม่อาบน้ำคืนนี้
เปิดประตูหลัง
มันน่าจะเขียน
มันอย่าไปเลื่อนเดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวมันหลุด
เฮ้ย
ถ้ามันติด
เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด
ไม่มันไม่โผล่มันไม่โผล่มาอยู่ใต้
นัดหัวเลยโปรตึงดีกว่า
อยู่ข้างในเหรอ
มันติดอยู่ไงเดี๋ยวมันหลุดเลย
เฮ้ย ตัวนี้สบายมีไหม
แล้วไปขยับ
ลงแก๊สเลยลงแก๊สเลย
ไม่มีมันอยู่ข้างใต้แล้ว
เข้าข้างในแล้ว
อยู่ใต้แก๊สแล้ว
แล้วนัดมึงจะจัดการเองเหรอนัดเอาพวกโปรตึงมาจัดการเหรอ
เลยไม่ดีไป
เดี๋ยวกูโทรตั้งนานกูบอกตั้งนานแล้วไม่มีใครเห็นโทรเลย
เฮ้ยมีเมียมีเบอร์ไหมอ่ะ
เบอร์อะไรอ่ะไม่มีเบอร์191อ่ะ
191 ก็ได้หรอตำรวจครับ
ไหนพบงู
งูเข้าบ้านครับ
191ดีกว่า งูเข้าบ้าน
งูใหญ่
เปิดงี้เอาผ้ากบมันตีเลยเดี๋ยว
ตำรวจก็ไม่กล้า
เออนั่นแหละจะทำแบบนั้นอะไร
นะ
แล้วผ้าอยู่ไหนแล้ว
เอ้ยไม่งั้นมึง
เฮ้ยผ้ายากบมันมองไม่เห็นเลยนะ
เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
มันพลางได้
ใช่ใช่มันกลาง
น่ากลัว
แล้วก็กระโดดทับ
เอออย่างเงี้ยเอาให้ว่างๆอย่างเงี้ย
ลองส่องข้างในไหมล่ะ
แม่งต้องปิดประตู
เอาไฟส่องกันเลยอันนึง
ประตูตีงูอ่ะ
ปิดประตูรั้ว
เอาไฟส่องไป
นัดยายานัดยา
เดี๋ยวแล้วใจเย็นใจเย็นมีสติ
อุ้ยแม่งเสียงมันโอ้โหน่ากลัว
โอ้เสียงมันนะครับ
อยู่ข้างใต้แก๊ส
อยู่ข้างในเหรอ
จริงเหรอเห็นแล้ว
เห็นโถมหน้ามาเมื่อกี้
โอ้โหหน้ามาดูด้วย
โอ้โหแม่ง
ส่องไฟเข้าไปได้ไหม
ไอ้แนวนี่ดูนี่ไม่เห็น